รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวยสุดสยาม รายการแรกและหนึ่งเดียวของประเทศไทย ที่มอบโอกาสการปรับโฉมด้วยมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท กับผู้เข้าร่วมโครงการ Makeover by SLC ตาตั้น สาวห้าวลุคทอมบอย ที่พร้อมจะสวยเพื่อธุรกิจและครอบครัวที่เธอรัก แนนนี่ สาวอ้วนแก้มใหญ่ที่ต้องการจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อโอกาสทางด้านการงาน และได้เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในวันแต่งงาน ไนซ์ชายหนุ่มที่เติบโตมากับคณะลิเกของครอบครัว แต่เขาได้แสดงเป็นแค่ตัวตลก เพราะหน้าตาเป็นอุปสรรค วันนี้เขาตั้งใจเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ได้เป็นพระเอกอย่างที่หวังไว้ จากการปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขากับความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่หัวจรดเท้าที่กำลังจะเกิดขึ้น มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเขาและเธอในสวยสุดสยาม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เจอกันกับผมมันพุนาถคุณผลินและแน่นอนสวยสุดสยามนะครับ รายการ Reality Makeover ในซีซั่นที่ 4 ของเราแล้วนะครับ เดินหน้ากันมาจนถึงตอนนี้นะครับ เราได้เห็นการปรับโฉมการเปลี่ยนแปลงของใครหลายคนมากมายที่มีความฝันนะครับ และฝันของเขาเป็นจริงไปพร้อมๆกันกับสวยสุดสยามและ SLC ตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยนะครับ อยากสวยอยากหล่อแบบไหนได้แบบนั้นนะครับ และตามติดกันไปแบบ Reality กันเลยนะครับสำหรับซีซั่นที่ 4 ของเรานะครับ 3 ท่านที่รับการปรับโฉมไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณตาตั้น คุณไนซ์ หรือว่าคุณแนนเริ่มต้นแล้วแหมแต่น่าเสียดายจริง ๆ มีคุณปอนอีกหนึ่งคนครับ แต่ว่าคุณปอนเนี่ยต้องพักรักษาตัวก่อนที่จะได้รับหัตถการครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ก็เลยเดินหน้ากันมา 3 คนก่อนนะครับเขาปรับโฉมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากขนาดไหนแล้ว ลองไปดูกันเลยครับ
แนนนี่ สาวอ้วนแก้มใหญ่ เธอได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ไปแล้ว นั่นคือการเหลาโหนกคิ้วเพื่อปรับรูปหน้า และดูดไขมันบางส่วนออกจากแก้ม หลังการพักฟื้นจากการปรับโฉม เธอมีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มรักสวยรักงามขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนเรารู้สึกแบบเราอยากแต่งตัวอยากแต่งหน้ามากขึ้น อยากไปไหนแล้วแบบทำตัวให้สวยกว่าเดิม รู้สึกรักตัวเองมากกว่าเดิม รู้สึกดีกับตัวเองมากกว่าเดิมขึ้นเยอะอะค่ะ ไปไหนแล้วสวยตลอดเวลา แนนรู้สึกว่าเป็นหัตถการที่ครั้งใหญ่สำหรับแนน คือเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากในอนาคตถ้าคุณหมอได้ปรับโฉมหรือเปลี่ยนโฉมของแนนเพิ่มอะค่ะ แนนคิดว่าแนนจะดูดีมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็จะดูสวยกว่านี้ค่ะ
คนที่ได้ Makeover by SLC คนต่อมาคือคุณตาตั้น เธอได้ผ่านการเสริมหน้าอกเรียบร้อยแล้ว เราไปชมความเปลี่ยนแปลงของเธอกันค่ะ
แม่ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยอ่ะ
ไม่ว่าไม่นะ อากาศก็ปกติอะแหละหรือว่าน้องตั้นไปทำหน้าอกมา
หนูว่ามันร้อน มีส่วน
มันเลยดูอึดอัด มันเลยดู
ว่าทำไมมันร้อน
เสื้อตัวเล็กลงอ่ะ
หนูว่าหนูไปเปลี่ยนเสื้อใหม่ดีกว่าเราไปดูข้างบน
ได้ใช่ ค่ะ
ว่ามีตัวไหนบ้าง
ค่ะได้
โอเคนะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ หลังจากคุณตาตั้นเสริมหน้าอกมา ไซส์เสื้อผ้าของเธอดูเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เล็กนะ ตัวไหนอีกเนี่ย ใส่ได้ไหม เสื้อผ้าเดิมๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่ได้แต่ว่าทรงเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเราเริ่มมีหน้าอก มันจะเริ่มแบบว่าช่วงตัวใส่ได้ช่วงหน้าอกเนี่ยจะค่อนข้างตึงคือใส่ไม่สวยอ่ะส่วนมากเสื้อผ้าเนี่ยก็จะเลือกตาม สรีระตรงๆเป๊ะๆเลยแต่นี่พอเหมือนกับว่าสรีระมันเล็กแล้วก็จะมีส่วนเว้าของหน้าอกขึ้นมาเนี่ยเสื้อผ้าเดิมมันใส่ไม่ได้แต่ก็เป็นผลดีนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งมาก บุคลิกดูเปลี่ยนดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นเพราะว่าใส่อะไรมันก็ดูมีส่วนเว้า
นี่แค่เพียงเสริมหน้าอก บุคลิกของเธอยังดูดีขึ้นขนาดนี้ ถ้าเธอสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว จะดูดีขึ้นขนาดไหน รอติดตามความสวยของเธอได้ในสวยสุดสยามนะคะ ช่วงหน้าถึงคิวของคุณไนซ์ผู้เข้าร่วมโครงการ Makeover by SLC คนสุดท้าย มารอดูกันนะคะว่าเขาจะดูดีขึ้นขนาดไหน ห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก cosdent by SLC iwish a product of SLC. สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก cosdent by SLC iwish a product of SLC แล้วก็มาถึงคิวของผู้ได้รับการ Makeover by SLC คนสุดท้าย นั่นก็คือคุณไนซ์ค่ะ วันนี้คุณไนซ์มีคิวนัดพบคุณหมอที่ SLC สาขาทองหล่อ เพื่อมารับการรักษาใบหน้าของเขาให้เรียบเนียนขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคิวนัดกับคุณหมอที่ SLC นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรบ้าง แต่ก็คงไม่น่ากลัวแหละ เพราะว่าผ่านการผ่าตัดการแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมาแล้ว ก็คงไม่คิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วแหละ ตามผมไปดูเลยครับ
คุณไนซ์ถูกทายาชาบริเวณทั่วใบหน้า เพื่อเตรียมตัวรอการทำแฟรกเซลที่สามารถรักษาหลุมสิวบนใบหน้าของเขาให้ลดลงได้ค่ะ
ปัญหาของผมมันคือเป็นหลุมสิวเยอะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสิวเยอะ และพอสิวมันหายไปเนี่ย เกิดจากการที่เราบีบมากๆ เกิดเป็นหลุมสิว ก็เลยต้องใช้ Subcision แล้วก็ Fraxel Laser ช่วยในการที่ทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะทำไป2 เดือนครึ่งที่แล้ว
ดีขึ้นครับ รู้สึกว่าหลุมสิวดูตื้นขึ้น
หน้าค่อนข้าง เนียนขึ้น ทำต่อเนื่องนะคะเหมือนเดิมนะคะทำตัดผังผืดด้วยแล้วก็ร่วมกับการทำ Fraxel ด้วย ทำเลเซอร์กระตุ้นหลุมสิวด้วยนะคะ แต่ดีขึ้นเยอะเลยจ้ะน้องไนท์ค่ะ
คุณหมอกำลังทำการตัดผังผืดบริเวณใบหน้าที่เป็นรอยหลุมสิวของคุณไนซ์และใช้เลเซอร์ช่วยปลูกเซลล์ผิวใหม่ เพื่อให้ผิวกลับมาเรียบเนียนขึ้นค่ะ
การดูแลหลังการพักฟื้นก็ อาจจะไม่ยากนะครับ เพราะว่า ตอนผมทำเนี่ยเวลา ทำเสร็จปุ๊บผมสามารถไปไหนมาไหนได้เลยตามปกติ โดยที่ไม่ต้อง ปิดหน้าผ่านไปวันเดียวเนี่ยบาดแผลที่จะไม่ค่อยมีแล้ว มันคือจะมีแค่อาการบวมครับ ก็ทายาตามที่หมอบอกแล้วก็ทานยาแล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านด้วยเพราะว่าหมอสั่งไว้ว่าหลังจากทำ Fraxel Laser แล้วห้ามโดนแดดอย่าโดนแดดครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะน้องไนท์ เลี่ยงแดดนะคะอย่าโดนแดดจัดๆ2 อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวหมอมียาไปให้รับประทานแล้วก็ยาทาแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวหมอจะนัดมารักษาสิวก่อนนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากค่ะ
นี่คือภาพของคุณไนซ์ก่อนและหลังจากการทำ Fraxel ค่ะ อีกปัญหาหนึ่งที่คุณไนซ์ต้องพบเจอคือเรื่องของฟันที่ไม่เข้าที่ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงได้ทำการจัดฟันแบบ diamond ให้กับเขา แต่ก่อนได้รับการจัดฟันแบบ diamond ได้ คุณไนซ์จะต้องทำการเคลียร์ช่องปากก่อนนะคะ ขณะที่ทันตแพทย์กำลังจัดฟันด้านบนให้คุณไนซ์ก็ได้พบปัญหาที่ทำให้คุณไนซ์ไม่สามารถจัดฟันด้านล่างได้
วันนี้คุณหมอเขาได้นัดมาถอนฟัน2ซี่ครับซี่บน
อาจจะมีการขึ้น แล้วไปดันเนาะซึ่งอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการจัดฟันหรือมีปัญหาเรื่อง ทำให้ฟันอาจจะถูกเบียด
cosdent จึงส่งตัวคุณไนท์ให้กับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำการรักษารากฟันและถอนฟันคุดออกอีก2ซี่เพื่อเตรียมช่องปากสำหรับการติดเครื่องมือจัดฟันด้านล่างค่ะ
หลังจากที่ผมได้ทำมาทั้งหมดนะครับก็คิดว่าตัวเองดูดีขึ้น มาในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สุดก็คือผมได้ไปดูในรูปภาพเก่าๆผมก็รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นมาใน กว่าอดีตมากแล้วแต่ก็อยากให้มันดูดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
และนี่แหละครับคือการปรับโฉมนะครับกับ SLC กับสวยสุดสยามนะครับ3คนยังคงเดินหน้ากันต่อไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะยังมีอีกปรับอีกเปลี่ยนอีกตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับในส่วนของผู้ที่รับการปรับโฉมโดยเน้นใบหน้าเป็นหลักนะครับก็ติดตามกันละกันนะครับมีทั้งส่วนของรูปร่างมีทั้งส่วนของใบหน้าสารพัดแบบหัวจรดเท้าให้คุณเป็นคนใหม่อย่างที่คุณอยากจะเป็นอย่างที่คุณจะได้ความมั่นใจและไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่โฉมแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ด้วยติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นใครแล้วเขาจะเปลี่ยนไปได้ไกลขนาดไหนนะครับกับสวยสุดสยามห้ามพลาดนะครับเรามีนัดกันเสมอในทุกๆครั้งที่เราเจอกันแบบนี้ครับ
อ๋อมแอมชอบเล่นดนตรีไทย
ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไม่ได้ประกวดนางงามนะคะ
เมื่อตอนเด็กๆอะค่ะก็เคยแอบชอบคนที่เป็นเกย์คนที่เป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแอบชอบรักเขาจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่จะเป็นแบบแองจี้หรือเปล่า